เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เส้นทางมหาเปรียญววุฒิไกร เดินทางพร้อมครูบาอาจารย์และคณะญาติธรรม แสวงบุญ ณ ดินแดนพุทธภูมิ เมืองคยาประเทศอินเดีย ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เดินทางออกจากวัดตีสามกว่าๆ มาถึงสนามบินตีสี่ รอคณะพร้อมๆกัน จากนั้นเช็คอินและอื่นๆ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ขึ้นเครื่องเวลา แปดนาฬิกาตรง จากสนามบินดอนเมือง มุ่งสู่สนามบินคยาใช้เวลา สาม ชั่วโมง พอมาถึงสนามบินคยาเป็นเวลา สิบนาฬิกาตรง เวลาอินเดียช้ากว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง แต่กว่าจะออกจากสนามบินผ่านด่านตม.ก็ใช้เวลาพอสมควร สักพักหนึ่งก็ถึงที่หมาย คือสถานที่พยาบาลภูริปาโล ที่ที่จะพักอยู่ที่นี่ ห้า วัน ฉันภัตตาหารเพลเสร็จ เริ่มสถานที่แห่งแรกที่จะไป เพราะใกล้อยู่สถานที่พักมากที่สุด คือเยี่ยมชมบ้านนางสุชาดาผู้ถวายข้าวมัทุปายาส บ้านนางสุชาดาตั้งอยู่ในเขตเมืองคยา ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากพุทธคยามากนัก ซึ่งนางสุชาดาคือผู้ถวายข้าวมัทุปายาสให้กับพระพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ ระหว่างทางไปบ้านนางสุชาดาจะต้องนั่งรถผ่านแม่น้ำเนรัญชรา ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่พระศาสดาได้รับการถวายข้าวมัทุปายาสพร้อมถาดทองคำจากนางสุชาดา และพระองค์ได้อธิษฐานจิตเสี่ยงทาย หากพระองค์ท่านสามารถตรัสรู้ได้ ขอให้ถาดทองคำลอยทวนสายน้ำ ทั้งหมดนี้คือความเป็นมา ตรงนี้คือที่อยู่ของนางสุชาดา จากนั้นต่อมาได้เดินทางต่ออีก สิบ นาที เยี่ยมชมต้นไทรหรือต้นอชปรนิโคธ หรือต้นไทรของผู้เลี้ยงแพะ เป็นสถานที่เสวยวิมุตติสุข หลังจากตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ โดยแต่ละแห่งเป็นสถานที่รอบๆต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นเวลาแห่งละหนึ่งสัปดาห์รวมเจ็ดสัปดาห์ หรือ สี่สิบแปด วัน สัปดาห์ละห้าที่ ต้นอชปรนิโคธ พระพุทธองค์เสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชรา มายังต้นไทรต้นอชปรนิโคธแห่งนี้ ประทับอยู่เจ็ดวันขณะเสวยวิมุตติสุข ธิดาพญามารสามตนคือนางราคะ นางอรดี นางตัณหา ได้อาสาผู้เป็นบิดาเข้าไปเปล้าประโลมด้วยเสน่ห์กามคุณต่างๆนานา แต่พระพุทธองค์นั้นไม่ทรงเอาพระทัยใส่ กลับขับไล่ไป แสดงถึงบุคลิกลักษณะอันประเสริฐของผู้ชนะตนได้แล้ว พร้อมคณะได้ฟังบรรยายจากพระอาจารย์ จากนั้นได้สวดมนต์เจริญภาวนา เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปทางเดิม ระหว่างทางได้แวะชมแม่น้ำเนรัญชราที่แห้ง สถานที่ลอยถาดข้าวมัทุปายาส จากนั้นก็นั่งรถต่อไปเพื่อชมสระมุจลิน ความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคมุจลิน ในโอกาสเดินทางมาสู่ดินแดนพุทธภูมิประเทศอินเดีย พอมีเวลาพร้อมคณะได้เดินทางแวะสักการะสัตตมหาสถานแห่งที่หกคือสระมุจลิน พร้อมคณะได้ชมพญานาคมุจลิน หลังการตรัสรู้ที่พุทธคยา พระพุทธเจ้าทรงเสวยวิมุตติสุขต่อเนื่องเป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ สัปดาห์ละสถานที่ ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนอยู่ไม่ไกลจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ โดยสระมุจลินเป็นสถานที่จริง เป็นสิ่งที่อยู่ในความสนใจของคนไทย ผู้มีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องพญานาคอยู่ไม่น้อย หากมาเมืองคยาแล้วพอมีเวลาก็สามารถเดินทางมาแวะมาชมสระมุจลินของจริงได้ที่นี่ จากนั้นเดินทางกลับไปพักตอนเย็น อาบน้ำเรียบร้อยแล้วตอนค่ำได้เดินทางจุดสำคัญหนึ่งในสี่สังเวยคือต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นโพธิ์ที่พระโคดมพุทธเจ้าเคยประทับและตรัสรู้ดังปรากฏในคัมภีร์พระพุทธศาสนาว่าต้นโพธิ์เปรียบได้กับพุทธอุเทสิกะเจดีย์อย่างหนึ่ง ทำให้พันต้นโพธิ์กลายเป็นพันไม้ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธเสมอมานับตั้งแต่สมัยพุทธกาล คำว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นอาจหมายถึงต้นที่อยู่ที่พุทธคยา ต้นโพธิ์ที่สืบต่อจากหน่อโพธิ์ตรัสรู้ที่พุทธคยา หรือต้นโพธิ์ที่เป็นอุเทสิกาเจดีย์อื่นๆก็ได้ เช่นต้นโพธิ์ตามวัดต่างๆ นับเป็นต้นไม้ที่ปรากฏตามความเชื่อ ทั้งหมดนี้คือวันแรกในการจาริกแสวงบุญพร้อมคณะเดินทางทั้งวัน วันนี้ขอพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้เดินทางไปไหนต่อ รอติดตามรับชมแล้วกันเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ